สวัสดีค่ะ หนึ่งนภักทองพัฒน์นะคะ ปัจจุบันทำงานเป็นครูสอนนวดไทยอยู่ในสมาคมแพทย์แผนไทยส่งเสริมสุขภาพค่ะ ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับบริษัทdoTERRAที่ได้ผลิตน้ำมันหอมระเหยที่ดีและมีคุณภาพยอดเยี่ยมให้กับผู้บริโภคทุกคนค่ะ วันนี้ก็มาในฐานะของผู้บริโภค Essential Oil ของdoTERRAคนหนึ่งนะคะ ใช้มา2 เดือนแล้วค่ะสำหรับ2ขวดนี้ ที่ทำให้ประทับใจ ก็จะมี นี่ค่ะเลมอนกับออนการ์ดนะคะ ก่อนอื่นก็จะแนะนำในตัวของ เลมอนก่อนนะคะ มันช่วยในการดีท็อกซ์ร่างกายแล้วก็ปรับสมดุลให้กับร่างกายค่ะ วิธีใช้ก็คือนำไปหยดกับน้ำอุ่น ดื่มเข้าไปนะคะ ทุกเช้าแล้วก็เย็นก่อนนอนนะคะ2 ครั้งค่ะ หยดครั้งละ 1-2 หยดเท่านั้นค่ะ นี่คือความเข้มข้นของ oil doTERRAนะคะ และมันปลอดภัยบริสุทธิ์ 100% ค่ะ นี่คือความชื่นชอบส่วนตัว เพราะโดยสายอาชีพที่ตัวเองทำเนี่ย ก็ชอบอะไรที่มันผลิตจากธรรมชาติ เป็นออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่ามันไม่มีผลข้างเคียงใดๆทั้งสิ้นกับร่างกายของเรา จึงชอบที่จะนำมาใช้ดูแลสุขภาพค่ะ หลังจากที่ได้ใช้มาแล้ว2 เดือนนะคะ ผลลัพธ์ที่ เห็นเลยนะคะ ที่รู้สึกได้เลยก็คือส่วนตัวแล้วตอนเช้าเนี่ยตื่นมาจะมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามร่างกายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยต้องใช้บริการนวดอยู่เป็นประจำนะคะ ถึงจะเป็นหมอนวดนะคะ แต่เราก็ใช้บริการนวดเหมือนกันค่ะ แต่เลมอนเนี่ยเรียกว่าเป็นตัวช่วยของหมอนวดเลยนะคะ ก็ทำให้รู้สึกว่าตอนเช้าที่เราตื่นมาเนี่ยมีการขับถ่ายที่ดีขึ้น ทำให้รู้สึกว่า ทางเดินอาหารของเราเนี่ยมันสะอาด เพราะว่ามันรู้สึกหายปวดเมื่อย แล้วก็ร่างกายไม่อ่อนเพลียค่ะนะคะ นี่คือสิ่งที่เห็นผล นะคะ ด้วยตัวเองค่ะ และตัวที่2ก็คือจะเป็นออนการ์ดนะคะ ออนการ์ดเนี่ย มันเข้ากับยุคกับสมัยปัจจุบันที่โรคระบาดโควิด-19 นะคะ เกิดขึ้นในประเทศไทยของเรา นะคะ ครูหนึ่งก็ใช้เพราะว่ามันเป็นตัวช่วย ในการฆ่าเชื้อโรคในชั้นบรรยากาศ ทุกครั้งนะคะที่เราออกไปข้างนอก เรารู้สึกไม่ปลอดภัยว่าอาจจะมีเชื้อโรคเข้ามาในทางเดินหายใจของเราค่ะ ครูหนึ่งก็จะใช้หยดกับน้ำอุ่น แล้วก็ดื่มเข้าไปนะคะ มันเป็นตัวช่วยที่ดีมากเลยค่ะ เหมือนมีบริการ มีตัวช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายของเราในการฆ่าเชื้อโรค เป็นด่านแรกเลยนะคะ เวลาเชื้อโรคเข้ามาผ่านเข้ามาตรง ทางเดินหายใจของเราเนี่ย เราก็ใช้ออนการ์ดช่วยเลยค่ะ ก็ทำให้ชีวิตรู้สึกปลอดภัยนะคะ แล้วก็ คุณหนึ่งคิดว่าตัวเองไม่มีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดอย่างแน่นอนค่ะ นี่ก็ทำให้ มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับเรานะคะ ก็ ในฐานะผู้บริโภค ที่ใช้จริง ก็เชิญชวนทุกคนนะคะที่อยู่ห้องนี้ นะคะ ต้องลองใช้สินค้าของdoTERRAที่มีมากมายกว่า 200 รายการ คุณมีปัญหาสุขภาพอะไร นะคะ ใช้ oil บำบัดสุขภาพ ถ้าใครที่ชอบธรรมชาติเหมือนกัน นะคะ ก็ต้องลองใช้ oil ของdoTERRAค่ะ ขอบคุณมากนะคะ